ฟังเนืองเนือง โสตา นุคตา นะ วจสาคล่องปาก ปริจิตตาขึ้นใจ นะ ปริจิตตาเนี่ยขึ้นใจหรืออบรมหรือท่องบนเคยชินนะ มนสานุเปขิตานะ การเพ่งเห็นปรากฏนะ นะ ก็คือการแทงตลอดด้วยทิฏฐินะทิฏฐิยา สุปฏิ วิทาคือเข้าใจตลอดรู้แจ้งแทงตลอด นะ โสมุทธสติ นะ มุทธะหมายถึงการหลงลืม มุทธสติก็คือหลงลืม กาละเมื่อกระทำกาละ นะ ก็เข้าถึงเทวนิกาย นะ อุปชติเทวนิกายได้อุปชติอุบัติขึ้น นะ ในที่นั้นนะตัตถะเนี่ย นะสุขิโนเนี่ยนะ ได้มีความสุขในภพนั้นนะ นะ แต่การบรรลุธรรมจะเกิดขึ้นได้ในเร็วพลันก็คือ เหมือนขิปปาภิญญานะขิปปังเยวะแล้วก็ วิเศษคามีวิเศษะ นะดังนั้น keyword ตัวนี้ก็คือตัวคำว่าวิเศษะ คุณวิเศษนะ วิเศษดีเยี่ยม หรือเขาก็แปลว่าการบรรลุธรรมวิเศษ วิเศษาธิคมะนะ โหติได้เป็นนะ เนี่ยปัทโมอนิสังโสปฏิกังโข นะปฏิกังขาก็คือพึงหวังได้นะไม่ต้องสงสัยเลย นะเป็นอานิสงส์ประการที่หนึ่ง ก็คือได้บรรลุคุณวิเศษเร็วพลัน นะ เราก็ลองหาคำว่าวิเศษคามีนะ กันต่อไปว่า มีอยู่ใน พระสูตรไหนบ้าง และบ่งบอกในเรื่องอะไรบ้างนะ ตัวนี้ไม่พูดถึงสมาธิไม่พูดถึง ศีลไม่พูดถึงอย่างอื่นเลย เหมือนเป็นปัญญาอย่างเดียวดึงมาทั้งก้อนแต่ยังไม่เป็นอริยบุคคล แต่จะได้ในภพหน้า นะอืม เนี่ยบรรลุคุณวิเศษเร็วพลัน นะ สัตโตก็สัตว์เห็นไหม อ่า
ตัวตัวคิดปังตัวนี้แปลแปลว่าอะไรครับอาจารย์
ขิปปาปิญญาไงขิปปะเนี่ย
อ๋อตัวเดียว
อ่าเร็วไง อืม
ราชาผู้บรรลุเลย
อืม ต้องมีประโยชน์แน่นอนไม่งั้นผู้เจ้าไม่บัญญัติเอาไว้ <laughs> ใช่ไหม ซึ่งท่านบัญญัติเอาไว้นี่ท่านเป็นต้องเป็นประเด็นแน่ อะไรที่ไม่มีประโยชน์เนี่ยท่านไม่ไม่ทรงบัญญัติแน่นอนและสิ่งที่ท่านทรงบัญญัติทั้งหมดเนี่ยเพื่อการเข้ามรรคผลนิพพานทั้งสิ้น นะ เป็นไปพร้อมเพื่อนิพพานทั้งสิ้น นะสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ต่อนิพพานเนี่ยจะไม่พูดหลุดออกมานะอันนี้ในประเด็นนี้ ไม่เยอะนะเนี่ยสิบสามหน้าเอง หมูเลย น้อยกว่าอนาคามีบานเลย นะ อ่าไปเช็คกันดูนะฝากกันบ้านไป <laughs> มีไม่กี่เล่มเองเล่มสิบเก้าเล่มยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ นะมีแค่นี้เอง เนี่ย วิเศษสายอีกอันหนึ่งก็เนี่ย บอกกับ มหาบพิตร นะ การกริยาไม่ต่ำทราม นะ เจ้าศากยะ นะ มหานามะศากยราช นะ ได้กราบทูลพระศาสดาบอกว่าเนี่ย พระนครที่มั่งคั่งเจริญรุ่งเรืองผู้คนแออัดไปด้วยมนุษย์มีถนนคับแคบ รถติดตั้งแต่สมัยก่อนแล้วนะ นะอืมเห็นนะ หม่อมฉันนั่งใกล้พระผู้มีพระภาคเลยนั่งใกล้ภิกขุทั้งภิกขุทั้งหลายแล้ว เป็นผู้ที่เจริญใจแล้วเมื่อเข้าไปยังพระนครกบิลพัสในเวลาเย็น ย่อมไม่ไปพร้อมกับช้างม้ารถเกวียนและแม้กับบุรุษ สมัยนั้นหม่อมฉัน สติลืมสติที่ปรารภถึงพระผู้มีพระภาค พระธรรมพระสงฆ์หม่อมฉันมีดำริว่าถ้าในเวลานี้ เรากระทำการละลงไปคติของเราจะเป็นอย่างไร อืม อภิสัมปรายภพของเราจะเป็นอย่างไรเหมือนคนปฏิบัติมาน้อยๆเนี่ย พอกลับไปอยู่ในบ้านในเมืองเนี่ย ก็ เพลินไปกับโลกไปกับอกุศลทั้งหลายก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะเกิดตายไปตอนนี้ทำยังไงเนี่ยใช่ไหมอืม พระศาสดาบอกว่ามหาบพิตรอย่ากลัวเลย นะ การกริยา ของท่านเนี่ยจะไม่ต่ำทรามนะ หรือบอกการสวรรคตอันไม่เลวทรามจักมีแก่มหาบพิตร การกริยาอันไม่เลวทรามจักมีแก่มหาบพิตร ดูก่อนมหาบพิตรจิตของผู้ใดผู้หนึ่งที่อบรมแล้ว ด้วยศรัทธาศีลสุตะจาคะปัญญาตลอดกาลนาน ดังนั้นการที่มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ตลอดกาลยาวนานทีฆรตังเหมือนกันตัวนี้เหมือนกัน ศรัทธาศีลสุตะจาคะปัญญาตลอดกาลยาวนานเนี่ยนะ ตัวนี้ก็จะใช้ตัวเดียวกันเหมือนกันนะทีฆรตังเหมือนกัน กายของผู้นั้นมีรูปประกอบด้วยมหาภูตรูปสี่มีมารดาบิดาเป็นแดนเกิดเจริญขึ้นด้วยข้าวสุกและขนมสดมีความไม่เที่ยงต้องขัดสีนวดฟัน มีอันแตกกระจัดกระจายเป็นธรรมดาพวกการแร้ง นกตะกุม สุนัขสุนัขจิ้งจอกหรือสัตว์ต่างๆย่อมกัดกินกายนี้แหละ ส่วนจิตของผู้อันนั้น จิตส่วนจิตของผู้นั้นอันศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญาอบรมแล้ว ตลอดกาลนานย่อมเป็นคุณชาติไปในเบื้องบนถึงคุณวิเศษ ส่วนใหญ่ตรงนี้ เจ้าสักยมหานามะก็จะ มักจะถูกพยากรณ์หรืออีกอันหนึ่งก็คือเหมือนต้นไม้ที่เอ็นไปทางทิศปราจีนพอตัดเข้าที่โคนก็จะล้มไปทางทิศนั้น นะ เปรียบเหมือนบุรุษ ลงไปยังห้วงน้ำลึก แล้วพึงทุบหม้อเนยใสหรือหม้อน้ำมัน สิ่งใดที่มีอยู่ในหม้อนั้นจักเป็นก้อนกรวดหรือกระเบื้องก็ตามสิ่งนั้นจักจมลง สิ่งใดเป็นเนยใสหรือน้ำมันสิ่งนั้นจะลอยขึ้นถึงความวิเศษฉันใด จิตของผู้ใดผู้หนึ่ง อันที่อบรมแล้วด้วยศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญาตลอดกาลนาน กายนี้ของผู้นั้นมีรูปประกอบด้วย มหาภูตรูปสี่นะ ส่วนจิตของผู้นั้นซึ่งอบรมแล้วด้วยศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญาตลอดกาลนานนั้น ย่อมเป็นคุณชาติไปในเบื้องบนถึงคุณวิเศษฉะนั้นเหมือนกัน นะมหาบพิตรอย่ากลัวเลยการสวรรคต อันไม่ลามกจักมีแก่มหาบพิตร การกริยาอันไม่ลามกจักมีแก่มหาบพิตร อืม นี่ นะ วิเศษคามิ ศรัทธา ปริภาวิตัง นะ ศีลสุตตะจาคะปัญญาปริภาวิตัง ศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญานะ อืม นะวิเศษะพระสูตรนี้ก็ไม่ธรรมดา นะอ่า นะเพราะพื้นฐานมาจากศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญาแล้วได้วิเศษะ อ่า อืมต้องบวกกับยาวนานนะ คือแสดงว่าอ่อนอะเหมือน เหมือนแค่ มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ ประกาศตนถึงสรณะเนี่ย ต้องประกอบด้วยทีฆารตังตลอดราตรีอันยาวนาน ถึงจะพยากรณ์ได้ว่า หลังจากการกริยาเนี่ยพยากรณ์ไม่ได้ว่าเขาจะไปสู่วินิบาตใครจะไปบอกว่าเขาไปสู่วินิบาตเนี่ยเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ คือไม่มีทางตกลงต่ำ นะ ในภพภูมิต่ำก็คือนรกกับเนรชานเปรตวิสัย ไม่ไปละนะ เจ้าสักยะมหานามะนี่ถามบ่อยนะนี่ถามรอบสอง นะ อ่าวิเศษคามิอีก รู้สึกถามหลายรอบมากเลย อ่า รอบนี้พระศาสดาตรัสตอบว่าการกริยาไม่เลวทรามจักมีแก่มหาบพิตร อริยสาวกผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการย่อมเป็นผู้น้อมไปสู่นิพพานโน้มไปสู่นิพพาน โอนไปสู่นิพพานธรรมสี่ประการเป็นไฉน อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ประกอบด้วยความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้า นะ ในพระธรรมในพระสงฆ์ พอดีบาลีตรงนี้มีนิดหนึ่ง นะ จะให้เราดูว่าทีฆารตังเหมือนกันเห็นนะ ทีฆารตังคือตลอดราตรีอันยาวนาน ทีฆรตังในศรัทธาปริภาวิตัง นะจิตตัง สีลังนะสีละ สุตตะจาคะปัญญาปริภาวิตังเห็นนะ คือศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญาด้วยทีฆรตังราตรีอันยาวนานนะ เธอมีศรัทธามีศีลสุตตะจาคะปัญญานี่ รอด นะ ยังไม่ได้บอกว่าเป็นอริยบุคคลแต่นี่คุณวิเศษข้างหน้า อ่า ได้แน่นอน การรับประกันอย่างเงี้ยของพระศาสดาเนี่ย มันก็เป็นการให้กำลังใจกับบุคคลที่รู้สึกว่าเอ๊ะเรายังไม่ได้ ยังไม่ได้อะไร แต่เราก็เป็นคนดีคนดีระดับไหนต้องเป็นคนดีระดับนี้ นะ เข้าใจไหม ในพระสูตรนี้พระองค์จะใช้คำว่า อเวจจัปปสาเทนะ นะ keyword ของ การกริยาที่ไม่ต่ำทรามตัวนี้ อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ประกอบด้วยความเลื่อมใสไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระสงฆ์ ประกอบด้วยศีลที่อริยะใคร่แล้วไม่ขาดทะลุไม่ด่างไม่พร้อย โอ้อันนี้ องค์คุณโสดาบันเนาะอืม ดูก่อนมหาบพิตรเปรียบเหมือนต้นไม้ที่ โน้มน้อมโอนไปทางทิศปราจีน เมื่อรากขาดแล้วจะพึงล้มไปทางไหน พึงล้มไปทางที่ต้นไม้ น้อมโน้มโอนไปนะ ไม่ตอบเลยนะว่าทิศปราจีนบอกว่าทิศที่โน้มไป <laughs> กันพลาด กันพลาดไปอีกชั้น <laughs> นะ อืม มีปัญญานะเนี่ยอืม ยังไงก็ไม่พลาดนะ นะพระศาสดาบอกฉันใดอริยสาวกผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการเหล่านี้ก็ย่อมเป็นผู้ น้อมโน้มโอนไปสู่นิพพานฉันนั้นเหมือนกันแลอืม นะ